สวัสดีครับ ทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เบียร์กำลังไปซื้อกับข้าวนะครับผมให้ครูติ๋วนะครับผมนะฮะ ย่างมาซื้ออยู่หน้าบ้านพี่น้องนะครับ อยากกินข้าวเหนียวกับปิ้งหมูอีกแล้วนะครับผมเอ้า ไปมาเบิ่งกันครับ
มาจากโรงพยาบาลแล้วเนาะ
โอ้ลูกค้าหลายเลย
มาจาก แล้วเนาะ
เขาจะขัดคอไม่ได้ดี เกินเขาได้
เอาข้าวเหนียวสิบบาทครับ
เอาวันนี้เอาลูกมาด้วย
ปิ้งหมู
มีลูกแล้ว ฮะ ห้าบาทอ้อย อันนี้จะบาทสิบ สิบกับห้า
สิบ
ชื่อแม่ชื่อทำไมฮะ หากินยากเด้อเอาห้าบาท เอาห้า ห้าสามห้า
ปิ้งหมูครับ ยังนี่ผัก
ยี่สิบ
นี่
สิบบาท
ของเบียร์มีนี่ครับ
เอาของเบียร์
ปิ้งหมู
เลยเข้าบ่เจ้าครับ เอาอีกมื้อนี้เราไปหนึ่ง
มา เท่าไหร่
เนี่ยมาหนึ่งให้
เท่าไหร่
ไป ยี่สิบ
เนี่ยบุญหายแล้ว
สามสิบ
ครับครับ
เดี๋ยวก่อนใช้นี่บอกเขาด้วยนะใช้นี่ค่ากล้วยสี่สิบ
ค่ะ
อืม
มาแล้วเหรอไป
นี่เท่าไหร่สามสิบทอนสิบ
ค่ะ
ค่ากล้วยนี่บอก
สิบบาทสามสิบค่ะ
ตากล้วยตากล้วยได้ดีเด้อ
ค่ะ
ทำมาใส่แล้วเรามาจากสกลจ้ะ ตอนสิบนี่
เอาทอนสิบลง
ตอนสิบนี่
เอาของเบียร์ด้วยค่ะนี่ไงนะ
อ่า
เนี่ยของเบียร์มีอันนี้
นี่เขาก็มานี่
ยี่สิบบาท
กับปิ้งหมู
เอายี่
วันยังอีกเดี๋ยวเด้อ
อีกยะทิ้ง
เอาข้าวเลยค่ะ
เอาไม่เอานั่นเลยเนี่ยเอาที่เขา
เอาข้าวบาท
ค่ะ
เป็นจักบาทของเบียร์
เปล่า
ไม่ใช่ข้าวปิ้งหมูอีก
ปิ้งหมูดิ
เฮ้ยชื่อใจ
เลยปิ้งหมู
นี่
ใส่ถุง
มา
ครับ
อืมอันนี้ก่อน
สามสิบสี่ ยี่สิบสามสิบสี่สิบบาทค่ะ
มีสี่สิบบาท
อันนี้อันเอาเท่าไหร่คะข้าว
เก้า
ลืม
ของเบียร์เด้อนี่เด้อ
เอ้ยเอา
เอาสี่สิบบาท
เออ อ้าว
ครับ เอา เราได้แล้ว เราซื้อ ให้แต่ครูติ๋วกินเพราะว่า บ่าวเบียร์ ยังอิ่มอยู่เลยเมื่อคืนนี้กิน ปิ้งหมูกับพี่ตั้มมาเมื่อคืน ยังอิ่มอยู่เลยนะครับไปเดี๋ยวให้ครูติ๋วก่อนครับ นี่แหละงามแล้ว
ออกอากาศ
กำลังกินข้าว ไม่งามเลยอ่ะไม่งามงาม เพิ่งตื่นนอนครับพี่น้องนะครับตื่นนอนตอนเช้า วันนี้ภารกิจของเราก็คือ ไปหาดอกไม้ไปหา ดอกไม้เสื้อมะมื้อเนาะ
ใบไม้
ใบไม้แล้วก็พวกขันหมากเบนบ่ ขันหมากเบนนำ
มันเยอะกว่า
ดอกไม้ โอเคเดี๋ยวไปหาเบิ่ง อ้าวทุกคนก็กินข้าวด้วยกันนะครับ ครูติ๋วก็กินปิ้งหมูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวไปก่อนเด้อสวัสดีครับ